ได้ทุกช่องนะครับ ฝั่งนี้ก็เดินได้ครับตรงนี้เดินได้เลย
แลดูวุ่นวาย
เอาหมา
เด็กรอก่อนซะ
พ่อดูโชว์เสือเลยปะ
ดูโชว์เสือเลยตอนนี้เราอยู่ที่ สวนเสือศรีราชา มาละ
ที่เยอะจริง
เข้ามาแรกๆจะมีของขายก่อน
ไป ที่โชว์เสือก่อนเลยเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
มาดิ
มันก็มี นี่ เชิญพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ไลเกอร์
โชว์เสือฝั่งนี้
ไม่ไม่
เอาเสือ
ไม่ช้าง
อันนี้อะไรยีราฟใส่เสื้อกันหนาว
สงสัยยีราฟหนาวช่วงนี้เป็นช่วง
เราต้องรีบไปดู ตอนนี้เราต้องรีบไปดูโชว์เสือก่อนนะ
เรามาสายแล้วตอนนี้
ตอนนี้คนเยอะมากเลยไปเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่ง ดูดิ คนนู้น
เยอะมาก เพราะว่าเข้าฟรี
ใช่ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับแต่เลยเขาให้เข้าฟรีครับ คนก็เลยมาแห่กันมาเลย เข้า โชว์เสือที่เข้าไม่ได้เลยคนเยอะมากเลย ว่า ไปหมดแล้ว อดดู ตอนนี้เราก็ยังไม่ดูเสือนะแต่เราจะไปดูที่อื่นก่อนไปดูจากอื่นก่อน เราค่อยกลับมาดูโชว์เสืออีกรอบหนึ่งเขาบอกมีรอบสองรอบ รอบเที่ยงครึ่งอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้เราผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันไปเข้าป่าเข้าดง มันมีพายุตั้งแต่มีพายุโนอึลแล้วมันมีพายุหาเหอะไรไม่รู้มาอีกสามสี่ลูกอ่ะก็เลยไม่ได้ออกไปเป็นเดือนแล้วนะ ก็นี่ขนาดวันนี้ผมมาฝนยังตกหน่อยเลยเลยฟ้าครึ้มๆหน่อยเลยมั้ย
น่าจะทางนี้นะ
ว่า เราไปดูต่อเรื่อยๆครับว่ามีโชว์แล้วบ้างเราพาเด็กๆไปดู นี่เป็นตกเบ็ด ปลาช่อนยักษ์ เราไปให้อาหารปลาช่อนกันปะ ไปดูไปดิไปดูไปดูไปดู ช่อนแมซอน
มันไม่หายเลยไม่เอาไม่ให้แล้ว
วันนี้เรามาถึงโซนจระเข้นะครับโซนจระเข้
มีจระเข้เป็นเนื้องอกด้วย
นี่ จระเข้เป็นเนื้องอกเหรอ
ตัวแบบใหญ่มากทุกคน แม่ขาตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ฝั่งนี้ตัวใหญ่ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวเล็กๆ
ไปลองให้อาหารจระเข้ไหม
เอาไหมใครจะให้กลัวไหม
เธออยู่ใกล้ปากมันดิ จระเข้ไม่กิน
ให้มองพวกเรา
จระเข้ไม่กิน
แดดีแด
<laughs> มาไปให้เสือดีกว่าให้เสือถ้าถ้าจะให้เสือต้องไปฝั่งโน้นมันเป็นหลัก
ใช่
ที่มันยืนอยู่นั้นน่ะมายืนมองทางนั้นน่ะ
ได้ละ
ให้เสือให้เสือ อุ้ย
อุ้ย
เรียบร้อย
ก็ตกแรงนะไหน
เออหนูถึงกลัวไง เรียบร้อยแล้วกินแล้วตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ดีกล้องไม่ร่วง
เฮ้ย
ตัวแสดงจริงไม่ใช่ของเล่น
ตก ตกใจไหมเมื่อกี้
ตกใจไหม ตกใจไหมคะ หัวใจเต้นตุบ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 เลยเหมือนเราเลย
มันมี ไปดูค่ะ
มันคือโซนอะไรอ่ะไลเกอร์ไปดิไปเถอะ
ไลเกอร์คือเสือผสมสิงโต
เฮ้ยเราเดินข้ามตรงนี้ค่ะได้ไงอ่ะพ่อ
มันคืออะไร
น่าจะมีอะไรอย่างนี้
ไปดูตรงนั้นกันมาไลไลเกอร์
แม่ขาจับไลเกอร์ได้ด้วยเหรอ ลูกกับพระหลังจับลูก นิ้ว ไลเกอร์ ไปดูไลเกอร์กันนะคะ
เออนอนคนน้อง
ชนไดโนเสาร์ นี่คือไลเกอร์
เฮ้ยมีโชว์จระเข้ด้วยเออไปดูโชว์จระเข้กันดีกว่า
โชว์จระ
เออ
ไม่ไลเกอร์มันอยู่เฉยๆอันนี้เขามีโชว์
ครับตกเด็กไปเลยครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆครับถูกต้องนะครับ
เอาไปวิ่ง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 ไปดู
โจทย์สุดท้ายพี่ใหญ่ตั้งเลยครับพี่ใหญ่ คุณคุณพี่ก็โจทย์หารนะโจทย์หารหกหารอะไรดี
เอาโชว์หมู อ๋อโชว์หมู หมูเต็มเลย
หกหารสี่คำตอบไม่ลงตัวนะคำตอบไม่ลงตัว One two three ไปเลยครับสองกับหนึ่งแล้วตีคู่ไปเนี่ยมาแล้วครับหมายเลขเจ็ดนำอยู่ครับเจ็ดกับสองตีคู่ไปเจ็ดนำอยู่แล้วเจ็ดนำอยู่นะครับพี่น้องครับหมายเลขเจ็ดเข้าเส้นชัยนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ
โอเคดูหมูด้วยกัน <laughs> แค่นี้แค่นี้ก็มันเลย
แม่ค่ะเหมือนพี่พีกอะ
แมว
เหมือนพีกอะน้องบอก
มาตอนนี้เราจะไปดูอะไรต่อ
ไปดูไลเกอร์ไปดูไลเกอร์
เราจะไปดูไลเกอร์ของจริงนะ
ไลเกอร์อยู่นู่น
ดูดิ โอ้นี่คือ
ไลเกอร์
ผสมข้ามสายพันธุ์นะ
นี่ค่ะ
นี่ครับคือ สิงโตเสือ featuring กันป้าป้า ออกมาเป็น ตัวนู้น
ตัวจริงเหรอ
นอนหลับอยู่
ตัวจริงเหรอ
นี่กรงเสืออีก
เขาบอกว่าจะมีโชว์เสือ
โอ้ยกูเลิกกูรอเริ่มเริ่มความคิดจะดูโชว์เสือแล้วเนี่ยคนเยอะจัด
ไปแต่เราจะไม่ทัน
โอ้
อ๋อดูเสือ ใช่ไหมแม่ ดูเสือ
ต่อมาก็จะมาอยู่ที่โซนช้างนะ คนเยอะเหมือนเดิม
แล้วหนูอยาก
ให้อาหารช้างเหรอ โหดูเต็มปากเต็มคำตะกากมากเลยเนี่ย นี่คือมหกรรมดูเสือนะครับ ดูคนดิ โอ้ ตอนนี้เราก็เราก็ได้ที่นั่งแล้วตรงนี้ อืม
ครับ ดูการทักทายว่า สวัสดีครับฮัลโหลอีกครับนะครับ one two three
ว่าไงครับจากที่โชว์เสือเมื่อกี้นี้
หูอื้อค่ะ
หูอื้อกะ เห็นเห็นเสือโดนตบปะ
เสือเลยค่ะ
เสือเสือเลยค่ะเสือเสือเลย
ตอนตอนแรกๆเนี่ยค่ะค่ะตัวที่สตัวที่สี่ใช่ไหมโดนตบ
อ่าทีนี้เรา
ไม่ต้องหรอก
เข้ามาเล่นกับลูกเสืออุ๊ยอุ๊ย
ไปยืนรอพี่เขาตรงนี้
เออ ได้รูปไปติดบ้านหนึ่งใบ เห็นไหม พอเราไปที่อื่นต่อ ตรงนี้มีกิจกรรมให้เล่นด้วย
อ่า อ่า โอ้โห โอ้โห
หมดแล้ว
เรียบร้อย
แม่นพี่ แม่นนะ
อ๋อ
แม่นนะ
ล่วงมีแหนเสือเออ
เออ อ้าว ปลาโป่งอะไรเขาทำแบบเป็นแบบทำให้เราเสียตังค์แล้วทำให้เราไม่โดน อันนี้มันแบบว่ามาตรฐานเขาไง เออ
ขี้โม้ขี้อวดนะลูกนะ
ใช่
ขี้โง่ขี้อวด
เขาคงว่าไม่มีอะไรแล้วแหละมันมีแบบวิวแค่นี้ ไปปิดคลิป อ้าว ปิดคลิปเลย
เขาบอกว่ายัง
ปิดคลิปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแค่นี้แหละ
เหนื่อย